สวัสดีพี่น้องชาวคริปโตทุกคนนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงความเป็นมาของเหรียญ IOST นะครับ สำหรับเหรียญ IOST นะครับ ได้อธิบายว่าตัวเองมีความเร็วสูงนะครับ ซึ่งมากกว่าเหรียญอันดับ 2 ของโลกนะครับ นั่นก็คือ ethereum นะครับ IOST บอกว่าตัวเองมีความเร็วสูง และมีเครือข่ายบล็อกเชนแบบกระจายอำนาจนะครับ และระบบนิเวศที่มีโหนดเป็นของตัวเอง ที่มีโปรโตคอลที่มีชื่อว่า Proof of Liquidity นะครับผม และความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่าง IOST กับคู่แข่ง คือวิธีที่ IOST อ้างว่าสามารถประมวลผลธุรกรรมได้ถึง 100,000 รายการต่อวินาทีนะครับ เมื่อเทียบกับ ethereum นะครับ ที่ทำได้แค่ 20 รายการต่อวินาทีนะครับ อะไรที่ทำให้ IOST ไม่เหมือนใครนะครับสำหรับโครงสร้างพื้นฐานของบล็อกเชนของ IOST นะครับ เป็น Open Source นะครับ Open Source คืออะไรนะครับ Open Source นั้นคือซอฟต์แวร์ที่สามารถนำไปใช้งานพวกศึกษาและแก้ไขการเผยแผ่นะครับ IOST นี้ก็ได้รับการออกแบบให้มีความปลอดภัยและปรับขนาดได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้หวังว่าจะออนไลน์ในอนาคตได้นะครับ วัตถุประสงค์ของ IOST นะครับ มีเป้าหมายเพื่อการแก้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ ซึ่งก็คือความสามารถในการปรับขนาด Security โดยมีวิสัยทัศน์ในการสร้างบล็อกเชนที่ปรับขนาดได้มากขึ้น และสามารถประยุกต์ใช้ในทางปฏิบัติได้มากขึ้น โดยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2560 โครงการ IOST ต่างจากโครงการอื่นอย่างไร กุญแจสำคัญของ IOST คือเป้าหมายที่ต้องการสนับสนุนการชำระเงินออนไลน์บนทุกๆแพลตฟอร์ม ที่ทำให้ผู้บริการกระจายศูนย์ และสามารถปรับแต่งให้มีความรวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้น โดยพยายามเติมเต็มช่องว่างด้านความสามารถในการปรับขยายให้คริปโตจำนวนมากที่ยังคงมีปัญหานี้อยู่ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้สามารถแลกเปลี่ยนบริการและสินค้าดิจิทัลได้อย่างปลอดภัย และมีการกระจายศูนย์มากขึ้น รวมถึงการสนับสนุน DApp ขนาดใหญ่ที่ไม่จำกัดจำนวนผู้ใช้โดย IOST สามารถทำธุรกรรมได้ 100,000 ครั้งต่อวินาที โดยเทคโนโลยี EDS IOST ตรวจสอบธุรกรรมอย่างไร IOST สามารถตรวจสอบธุรกรรมโดยใช้ Proof of Liquidity โดยแยกโหนด IOST ทั้งหมดออกเป็น 2 กลุ่ม คือ กลุ่มน่าเชื่อถือที่ประมวลผลไว และกลุ่มปกติที่ตรวจสอบตัวอย่างของธุรกรรมนั้นว่าถูกต้องหรือไม่ โอกาสในการถูกเลือกเป็นโหนดที่น่าเชื่อถือคิดจากคะแนนความน่าเชื่อถือ จุดประสงค์ของโหนดปกติคือ การตรวจสอบให้แน่ใจว่าโหนดที่น่าเชื่อถือนั้น หากถูกจับได้ว่ามีการทุจริต โหนดที่น่าเชื่อถือได้นั้นจะสูญเสียเหรียญทั้งหมด และมีคะแนนความน่าเชื่อถือจะลดลงเหลือศูนย์ เหรียญ IOST มีอุปทานทั้งหมด 21 พันล้านโทเค็นนะครับ ICO จัดขึ้นในเดือนมกราคม 2018 นะครับ โดยมีการขายถึง 10% ซึ่งมีมูลค่าของ ethereum ประมาณ 31.3 ล้านดอลลาร์ในขณะนั้นนะครับ ก็สำหรับส่วนที่เหลือ 35% นะครับ ถูกจัดเก็บไว้ในมูลนิธิ IOST นะครับ ส่วน 12.5% นะครับ ได้รับการจัดสรรเพื่อให้สร้างชุมชนนะครับ แล้วก็อีก 10% นะครับ จัดสรรไว้เพื่อทีมงาน IOST นะครับ และ 2.5% มีไว้สำหรับนักลงทุนนะครับ แล้วก็ IOST มีความปลอดภัยอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะแข่งขันกับบล็อกเชนเฉพาะกลุ่มหลายร้อยรายการ IOST อาศัยโปรโตคอล Pool of Liquidity เพื่อปรับปรุงความสามารถในการปรับขนาดของความปลอดภัยของบล็อกเชนนะครับ IOST สร้างขึ้นสำหรับการใช้งานในองค์กร ดังนั้นจึงอ้างว่าสามารถรับรองงานสำหรับจำนวนมากที่ผลิตโดยบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่เช่น Amazon Google และ Facebook ได้ ความร่วมมือดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญของโครงการนะครับ คุณสามารถซื้อ IOST ได้จากไหนนะครับ ก็สามารถซื้อที่ bitkub Binance นะครับ Bitazza นะครับ สำหรับที่ผมมาพูดนะครับ ก็ไม่ได้เชิญชวนให้ทุกคนมาซื้อเหรียญเหรียญนี้นะครับ ก็ผมก็จะนำข้อมูลมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ